พาดูร้านปลานิลเหมือนเดิมจ้า ร้านปลานิลตลาดคลองเตยสายกลาง นี่ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆลูกค้าก็ยังแน่นเหมือนเดิม พาดูหน้าร้าน เดี๋ยวจะพาไปดูปลาตะเพียนแล้วก็พุงปลายี่สก บริการทำให้เหมือนเดิมจ้าตัวหนึ่งสองตัวก็ทำสามตัวสี่ตัวเป็นร้อยโลก็ทำให้หมดเลย โอ้ปลาตะเพียน ดูพุงไข่ เจ๊เจ๊ พามาดูเฮียทำป่า โอ้
ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย บังเลยบังเลย เอาบังมาแล้วเลยไป
พาดูร้านปลานิลเหมือนเดิมจ้า ร้านปลานิลตลาดคลองเตยสายกลาง นี่ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆลูกค้าก็ยังแน่นเหมือนเดิม พาดูหน้าร้าน เดี๋ยวจะพาไปดูปลาตะเพียนแล้วก็พุงปลายี่สก บริการทำให้เหมือนเดิมจ้ะ ตัวหนึ่งสองตัวก็ทำ สามตัวสี่ตัวเป็นร้อยโลก็ทำให้หมดเลย โอ้ปลาตะเพียน พุงไข่ ไอ้มันมีปลากดโตใหญ่แต่ว่ามันนอกน้ำได้บ่งามงาม
ของผมก็มีอยู่ในถังเต็มอยู่ ไม่ได้ขายเลยเมื่อวาน
เหรอ มื้ออื่นเด้อ
มืออื่นก็ไม่แล้วผมจะเริ่มขายขนม
อ๋อของไหว้ ได้
เริ่มขายขนมขายขนม
คือแข้งหกสิบบาทร้านข่อยถ้าร้านข่อยขายแปดสิบด้วยนี่
ร้าน
มาแล้วอยู่ไกลชวน เจ๊เจ๊ พามาดูเฮียทำป่า โอ้
ไม่กล้อง ไม่เกินหรอกเอา
ของเอโก้
มันมีป่าอยู่
ของเอโก้
มีปลาเนี่ย
พุงใคร เอาเมิดไอเอาไอเอาเมิด มึงนี่บ่ บ่นี่บอกไอ้ว่าเอาเมิดเอาเมิดนี่เราบอกไงที่ยังไงโก้ ไอ้เดี๋ยวค่อยย่างกลับมาจ่ายสิบโลปกติได้สิบเก้าโล
เขาขายไงซื้อไงว่าเขาขายไง
ผมจะไปขายขนมได้ไหม
ขายทุกอย่าง น้ำเค็มน้ำจืด
ได้ไปหาโลเนาะ
เนื้อเสือเนื้อกวางก็ขายหมด
กูแนวตึง
เนื้อ เนื้อแขะ
ไก่ทุกโตเลยครับ
นี่ก็ว่าใส่แล้วอีกพวงหนึ่งพวงใหญ่ๆนั่น เออนั่นน่ะพวงใหญ่ๆนั่น เหลือสี่พวงก็ใส่แล้วหมดโลด
อยู่บ่ขึ้นแล้ว อ่าโลครึ่งพอดีสามร้อยสามสิบ
บ่ต้องทอนใส่อีก
สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบ
ทำไมมันเงียบ
โอ้ย มือ โตใหญ่แท้ เก้าเฮ็ดหยังเก้าบัน เฮ็ดไปยี่สกก็ดูจะทายเอานี่ แล้ว ยี่สกยี่สกกันเร็ว มา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โอ้ โอ้ เกือบถึงนี่
ปล่อยสั่นแล้วได้จี
เรียบร้อย
พี่มาเช้าหนูก็ลูกพี่
โอ้ มุงไข่ เรียบร้อย